ตอนนี้บิ๊กโจ๊กบอกประสานสตง.ไปแล้วครับเร่งตรวจสอบฮั้วประมูลโครงการต่างๆของกำนันนกพร้อมเผยเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดทั้ง15ตัวนะครับภาพชัดดีแต่จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่ให้รอติดตามกันต่อไป เรื่องของการไปตรวจสอบ 1,544 โครงการของกำนันนก นะครับกู้เซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับติดตามกันต่อว่าการไปตรวจสอบเรื่องนี้มีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานปปง.และปปง.จะเข้ามาตรวจสอบตำรวจด้วยไหม ตอนนี้บิ๊กโจ๊กบอกประสานสตง.ไปแล้วครับเร่งตรวจสอบฮั้วประมูลโครงการต่างๆของกำนันนกพร้อมเผยเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดทั้ง15ตัวนะครับ ก็บอกว่าเป็นการแถลงข่าวนะครับ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะครับแต่ประเด็นของมันเนี่ยต่างออกไปจากข่าวที่แล้วคือพูดถึงการประสานงานกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ในเรื่องการตรวจสอบการประมูลงานต่างๆของนายประวินตั้งแต่ช่วงเช้าในการตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ต้องอาศัยข้อมูลต่างๆที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรมสรรพากรกรมบัญชีกลางสตง.เป็นต้นทางตำรวจจะดำเนินการเองทั้งหมดไม่ได้วันนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมกันได้แก่กรมสรรพากรกรมบัญชีกลางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพื่อจะสามารถไล่เรียงได้ว่าส่วนไหนถูกส่วนไหนผิดในเรื่องเส้นทางทางการเงินสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและปปง.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.สำนักงานการป้องกันการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ต้องอาศัยทุกภาคส่วนว่ามีเงินถูกต้องนะครับทรัพย์สินถูกต้องหรือไม่อย่างไรในส่วนนี้จะเดินทางมาที่สตง.เพื่อดูข้อมูลการประมูลงานโครงการของรัฐทั้งหมด นะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยกู้ได้แล้วตามที่ผมรายงานไปนะฮะ 100% 13 ตัวเหลืออีก2ตัวที่จะกู้ได้ภายในวันนี้นะครับแต่ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะพัง 100% หรือไม่นะครับ การแถลงข่าวก็เกิดขึ้นต่อมาในช่วงค่ำนะครับถึงภาพกล้องวงจรปิดที่เกี่ยวกับการให้การเท็จของตำรวจและพลเรือนหลายคนบางคนอ้างว่าไปช่วยผู้ตายผู้เจ็บแต่ว่าไม่ได้ไปตามมาทีหลังแล้วก็หายหัวไปกับผู้หญิงก็มีนะครับบางส่วนเนี่ยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับภายหลังจากหารือกับนายประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเรื่องการฮั้วประมูลโครงการ บิ๊กโจ๊กบอกว่า ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนั้นได้สั่งการในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะมีการตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมกันและจะมีการประชุมอีกครั้งในวันที่ 19 กันยายนประกอบไปด้วยกรมสรรพากรกรมบัญชีกลางปปช.ปปท.และก็ DSI ครับที่ตำรวจภูธรภาค 7 เวลา 10 นาฬิกานะครับเพื่อนำข้อมูลของแต่ละหน่วยงานมาร่วมบูรณาการตรวจสอบการกระทำความผิดในเรื่องการฮั้วประมูลครับระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลทาง ข้างทางเนี่ยไปก่อนนะครับ รอบข้างแวดล้อมไปก่อนนะครับ แล้วก็จะดำเนินการประชุมกันเพื่อแบ่งหน้าที่กันทำว่าหน่วยไหนตรวจสอบโครงการใดบ้างหลักๆก็เป็นเรื่องของการประมูลโดยไม่ถูกกฎหมายการเลี่ยงภาษีเงินที่ไม่ถูกกฎหมายเส้นทางการเงินรวมทั้งตรวจสอบข้อมูลสารระบบของกรมบัญชีกลางซึ่งต้องตรวจสอบละเอียดว่าโครงการในบริษัทกำนันนกเนี่ยทั้ง 1,544 โครงการนั้นครบถ้วนหรือไม่ส่วนประเด็นว่ามีเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไหนบิ๊กโจ๊กบอกว่าต้องตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องกับการประมูลนะครับก็จะดำเนินทางกฎหมายต่อไปตอนนี้ยังไม่มีผู้อิทธิพลหรือมีอำนาจคนไหนมาร้องขอหรือขัดขวางการทำงานให้มีอุปสรรคนะครับในเรื่องการตรวจสอบการฮั้วประมูลอีกทั้งผู้ว่าสตง.เนี่ยก็ไม่มีข้อกังวลใดๆในการดำเนินการ ก็เตรียมงานทุกอย่างไปตามปกตินะครับส่วน DSI แถลงไปแล้วว่าไม่เคยพบการร้องเรียนเรื่องการฮั้วประมูลของบริษัทกำนันนกมาก่อนพลเอกสุรเชษฐ์บอกว่าสาเหตุจากไม่มีใครกล้าร้องเรียน นะครับ นะมองว่าอาจจะไม่มีใครกล้าร้องเรียนมากกว่าแต่ว่าถามว่ามีข้อพิรุธไหม ในการทำงานและสัญชาตญาณของตำรวจเนี่ยพิรุธอยู่แล้วแหละครับแต่ถ้าหากมองเรื่องนี้ถ้าตรวจสอบจริงจังเชื่อว่าบรรดาผู้เสียหายหรือผู้ที่ถูกข่มขู่เนี่ยจะออกมาเป็นพยานในภายหลังแน่ๆก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะกล่าวเรื่องภาพกล้องวงจรปิดนะครับ แกบอกว่าภาพชัดดีแต่จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่ให้รอติดตามกันต่อไป
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580